ครับ นี่เป็น น้ำพริกกะปิซัมไบ ของยอดฮิตราคาขายดี ของเจแหม่มริเวอร์ไซด์ครับ ขายส่ง ขวดละ กี่เหรียญครับเนี่ย
ขวดละขายส่งขวดละสี่สิบห้าสี่เหรียญห้า
สี่เหรียญห้าครับ สวยๆ ใหญ่ๆครับ เรื่องรสชาติความอร่อย รับประกันคุณภาพครับ สด เสมอครับ สี่เหรียญห้าถ้าขายส่งจะอีกราคาหนึ่งครับผม
ไม่มีสารกันบูด
ถ้าสั่งเยอะๆ ก็จะได้อีกราคาราคาส่งครับผม เจ๊แหม่มฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองแปดสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสาม
ครับผม เจ๊แหม่มริเวอร์ไซด์ แหม่มไทยริเวอร์ไซด์ร้านอาหารไทยในมาเลเซียครับ คนไหนสนใจก็ติดต่อ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ